เฮ้สวัสดีครับผมใช่อยู่กับผม Judong ครับ แล้ววันนี้ผมมารีวิวปืนGlock Gun นะครับ เป็นปืนอัดลม ใช่มีสีสีเลยแล้วแต่จะเลือก แต่ผมว่าผมเลือกสีแดงมา ผิดครับ ผมเลือกสีอะไรมาไม่รู้เดี๋ยวเปิดดูกันนะครับ และนี่ก็คือกระสุนใช่มาเป็นกระสุนยางครับ ไม่เจ็บเลยนะ แล้วก็ใส่เข้าไปกับปลอกกระสุนนี่เป็นพลาสติกครับ ใส่เข้าไปง่ายๆ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วนี่ก็คือตัวของที่ใส่ลูกกระสุนครับ คุณสามารถใส่ลูกกระสุนได้หลากหลายเลยทีเดียวนะ นี่กดเข้าไปแบบนี้นะครับ ต้องใช้มือกดเข้าไปหน่อยอ่ะมาดูกันว่ามีกี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7อ่ะทั้งหมด 8 ลูกนะครับ <laughs> เสร็จแล้วมาชักลูก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันยังไงนะ เอ๊ะไอ้นี่มันใช้ยังไงนะ แม่สมังคิวเว้ย เอ้ยสมังคิวเว้ย เอ๊ะมันไงวะ เฮ้ยแหมแป๊กนะครับ อันนี้ของจริง เปี้ยงก็ให้ โอ้โห เป็นไงครับ นี่ให้ดู slow slow นี่ ยิงแมงมันแตกหัวแตกกันเลยทีเดียวครับเนี่ยตัวนี้ ไม่แรงมากครับ ยิงกันไม่เจ็บ แต่ว่าอย่ายิงตานะครับ ควรใช้อย่างระมัดระวังเด็กที่มีอายุไม่ต่ำกว่า 14 ปีนะฮะควรระมัดระวังนะครับทางไปได้นะต้องเล่นแบบว่าให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะครับ นี่ดูแบบใกล้ๆนะครับที่เป็นพลาสติกนะฮะลูกกระสุนก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนเอา magazine ออกมาครับ นี่ฮะ นี่วิธีใส่ก็ใส่แบบนี้ครับ นี่ง่ายๆครับ ปืนแข็งแรงทนทาน อย่าลืมจัดมากันให้ได้นะครับ